ครับสำหรับเจ้าสว่าน ไฟฟ้าไร้สาย สิบสอง โวลต์กับเจ้าตัวไขควงไฟฟ้ากระแทก สิบสอง โวลต์ ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็เหมาะสำหรับใช้งานประเภท งานถือขึ้นไปยิงฝ้ายิงสกรูบนที่สูงหรือว่ายิงน็อตหลังคาบนที่สูง นะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำหนักเบาเดี๋ยวผมจะใช้ ชั่งให้ดูนะครับว่ามันจะ เวลาใช้งานมันจะหนักแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับ ชุดคอมโบ สว่านไฟฟ้าไร้สายกับไขควงกระแทกไฟฟ้าไร้สายอันนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอส สิบสอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด combo set นะครับ ก็จะมีสว่านไฟฟ้า สิบสอง โวลต์หนึ่งอันแล้วก็ ตัวไขควงไฟฟ้าเป็นไขควงกระแทกนะครับ สิบสอง โวลต์หนึ่งตัวนะครับเป็นเซตเดียวเลยนะครับประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ ก็ เปิดมาในกล่องก็จะมี จะมีนะครับคู่มือแล้วก็มี ดอก ดอกไขควงนะครับ ก็ จะมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่แถมมาให้ก็จะมี ตัว ดอกไขนะครับ ก็ให้มาขนาดนี้เลยนะครับ ดอกไขนะฮะ สำหรับบล็อก สิบมิลนะครับแล้วก็บล็อก แปดมิลนะครับ อันนี้บล็อกเจ็ดมิลนะครับ อันนี้บล็อก บล็อกกี่มิลเนี่ย อันนี้บล็อกแปดมิลนะครับอันนี้บล็อกสิบมิลนะครับ แล้วก็ตัว ดอกไขควงนะครับสำหรับ ไขนะครับ เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วที่มีก็ จะมีคู่คู่มือการใช้สว่านนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นก็จะมี ผมจะพูดเรื่องไขควงก่อนก็ได้นะครับตัวสว่านนะครับ ตัวสว่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จับกระชับมือนะครับ แล้วก็ใส่ ไปอย่างนี้ ก็ ก็มันจะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ เวลาเรา หมุนสว่านไปนะนี่เป็นสว่าน ใช้ไข ใช้เจาะใช้อะไรได้นี่แรงบิดก็ประมาณ
ตัวสว่านนิวตันเมตร
สิบก็จะปรับได้สองระดับนะครับ ปรับได้สองระดับนะครับ แล้วก็ ก็แรงบิดก็ปรับได้นะครับ ได้ถึงประมาณสิบห้า ถึงเบอร์สิบห้าเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวไขควงกระแทก นะครับไร้สายก็ ขนาดก็ไล่เลี่ยกันนะครับ แล้วก็ จะมีแบตเตอรี่ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ครบเซต ก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี เวลาทำงานนะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ เวลาใส่ดอกนะครับ ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงแล้วก็ใส่ดอกอย่างนี้ ครับแล้วก็ล็อกอยู่เลยครับ แล้วเอาออกก็ดึงออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ดึงหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ดอกเข้าไป ดอกดอกไขควงนะครับ นี่ก็อยู่แล้วก็ใช้งานได้ สำหรับการนำมาไขสกรูไขน็อตนะครับ ก็น็อตยาวๆก็ไขได้สบายเลยครับนะเพราะว่าถ้าใช้สว่านตัวนี้ถ้าน็อต ตัวยาวๆมากๆก็มันจะ มีปัญหาเรื่องการรูดของน็อตนะครับ มันจะไขเข้ายากนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ในการไขน็อตจะดีมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีไฟ แอล อี ดี บอก ส่องนะครับ เวลาทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ ปรับซ้ายขวาการทำงานได้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ก็ให้มา สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ให้มา สอง ตัว นะครับ แล้วก็พร้อมที่ชาร์จมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ที่ชาร์จมาด้วย
ก็เวลาชาร์จเราก็จะเสียบ ชาร์จได้นะครับ เสียบจากตรงนี้นะครับ จะมีที่เสียบอยู่ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ก็ถ้าชาร์จเต็มมันจะมี ไฟ แอล อี ดี บอกสถานะ การทำงานของเครื่องชาร์จนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาก็คือ กระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋า ก็ สวยงามอยู่ ก็กระเป๋าสำหรับ ใส่ตัวเจ้าตัวสว่านสอง ตัวนี้ก็ไว้ ใช้งานนะครับ ก็ ใส่กระเป๋าไว้ใช้งาน นะ ครับสำหรับเจ้าสว่านไฟฟ้าไร้สาย สิบสอง โวลต์กับเจ้าตัวไขควงไฟฟ้ากระแทก สิบสอง โวลต์ ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้งานประเภท งานถือขึ้นไปยิงฝ้ายิงสกรูบนที่สูง หรือว่ายิงน็อตหลังคาบนที่สูง นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักเบา เดี๋ยวผมจะใช้ ชั่งให้ดูนะครับว่ามันจะ เวลาใช้งานมันจะหนักแค่ไหนนะครับ ก็เจ้าสว่านตัวนี้ก็หนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็อันนี้ชั่งเป็นกรัมนะครับก็เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ก็ไม่ถึงขีดนะครับถ้าเทียบไปก็ ประมาณหนึ่งกิโลตีต้นท้วนนะครับ ปรับตัว เจ้า ไขควงกระแทกไฟฟ้าก็ประมาณหนึ่งกิโล น้ำหนักก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ ตัวด้ามของมันก็จะ ยาว ครับจับได้กระชับมือนะครับ ก็ถ้าคนมือใหญ่กว่านี้ก็ยังยังเหลือพื้นที่ ในการจับนะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไป ดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับว่าผมสั่งซื้อจากที่ไหน ก็ เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปผมจะ เป็นการสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ